โอ้ เก๋เรา ดูนะครับ คำหมื่น เกิดอะไรขึ้นกับคำหมื่นหรือเปล่านะครับ โอ้ ต้นไม้นะครับ ผมดูหลักฐานนะครับ ต้นไม้ล้มระเนระนาดเลยนะครับ สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังคำหมื่นนะครับ วันนี้ก็พามาดูน้องช้างสองเชือกเช่นเคยนะครับ ฝั่งนี้เป็นน้องบัวตองนะครับ ควานก็กำลังจะเอาไปอาบน้ำนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นคำหมื่นนะครับ โอ้ เก๋เรา ดูนะครับ คำหมื่น เกิดอะไรขึ้นกับคำหมื่นหรือเปล่านะครับ โอ้ ต้นไม้นะครับ ผมดูหลักฐานนะครับ ต้นไม้ล้มระเนระนาดเลยนะครับ ป่าราบเลยนะครับ ต้นไม้ล้มหักกิ่งไม้นะครับ ผมดูนะครับ โอ้ หลักฐานนะครับ ดูรอยนะครับ ไม่ธรรมดาเลยนะครับ ผมเกิดอะไรขึ้นกับคำหมื่นหรือเปล่าเนาะ อาการแบบนี้น่าจะร่าเริงแน่นอนนะครับ ดูครับ หักกิ่งไม้ลงหัก ดูนะครับ โอ้โห ต้นไม้ล้มระเนระนาดเลยนะครับ ดูนะครับ ผมดูหลักฐานนะครับ มันก็จะพาน้องช้างไปอาบน้ำนะครับ มันก็จะพาน้องช้างนะครับ เตรียมตัวไปดื่มน้ำอาบน้ำนะครับ ผมทัวร์ตามหมู่บ้านในรอบบ่ายนะครับ ในรอบช่วงตอนเย็นนะครับ มาเลยครับ มาเร็วเร็ว มาเร็วเร็วเร็ว มาเร็วมา มาเร็ว มา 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 โอ้ มาเจอแบบนี้นะครับ ตกใจหมดเลยนะครับ ได้ยินเสียงหักกิ่งไม้อยู่ครับ แต่ว่าไม่นึกว่าจะหักเยอะขนาดนี้นะครับ บัวตองของเรามาแล้วนะครับ ก่อนที่จะอาบน้ำเราก็ต้องทำความสะอาดนะครับ ปัดดิน ปัดฝุ่นด้านหลังออกก่อนนะครับ บัวตองนอนลงแล้วนะครับ มาลงทำความสะอาดนะครับ ปัดฝุ่นนะครับ ผม เล่นดินเล่นฝุ่นเยอะเลยนะครับ เป็นภาพที่น่ารักมากๆเลยนะครับ ผม น้องนอนให้ควานทำความสะอาด แต่ว่าส่วนพี่กินอย่างเดียวเลยนะครับ ดูนะครับ น้องก็ทั้งนอนทั้งกินนะครับ ทั้งนอน ปากก็ยังเคี้ยวอยู่นะครับ ฝุ่นเยอะจริงๆนะครับ น้องอยากลุกแล้วนะครับ ยังไม่สะอาดเลยบัวตอง
จับลง จับ จับลง จับ จับ
ดูนั่ง ดูครับ ดูเขานั่ง ดูเขานั่ง
จับลงดีๆ
คำหมื่นนี่จะหวงน้องนะครับ เวลาน้องส่งเสียงร้องแบบนี้นะครับ หรือว่าควาญสั่งน้องแรงๆ นะครับ คำหมื่นนี่จะหวงน้องนะครับ ถ้าเป็นช้างที่ดุหรือว่าช้างที่รู้จักทำร้ายคนนี้ ควาญคนอื่นนี่โดนไปแล้วนะครับ แต่ว่าคำหมื่นเป็นช้างที่ใจดีนะครับ เมื่อก่อนเราก็นึกว่าเขาจะไม่รักน้องนะครับ แต่มาถึงช่วงนี้แล้วอยู่ด้วยกันทุกวัน หวงด้วยนะครับผม หวงด้วยนะครับ หวงด้วย ด้านหลังเสร็จแล้ว เดี๋ยวเขาก็จะก้มหัวให้ควาญนะครับผม เดี๋ยวเขาจะก้มหัวให้ควาญปัดดินอยู่บนหัวนะครับ ในนะครับ ก้มลง มาแล้ว เจ๊เราออกมาแล้ว ถ้าน้องส่งเสียงร้องทีไร คำหมื่นนี่จะกระวนกระวายเลยนะครับ อยู่ไม่นิ่งเลยนะครับผม ก่อนอาบน้ำนะครับ ผมก็ทำความสะอาดแบบนี้ก่อนนะครับผม ปัดฝุ่นออกก่อน เพื่อจะได้อาบให้สะอาดได้เร็วขึ้นนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นเศษอ้อยนะครับ ที่เขาเอามาปลูกนะครับ ดูบนหลังคำหมื่นนะครับ ทุกท่านทุกคนนะครับ โอ้โห เยอะมากๆ เลยนะครับ ตอนนี้เราอยู่บนหลังนะครับ ดูดินนะครับ ผมก็ต้องปัดฝุ่นปัดดินออกก่อนนะครับ งานนี้ไม่ธรรมดาเลยนะครับผม สำหรับคำหมื่นนะครับ บัวตองก็เดินออกไปก่อนแล้วนะครับ เดินเพื่อจะไปอาบน้ำนะครับ ที่สระน้ำนะครับ อาบทีละเชือกนะครับผม เพราะว่าที่อาบนี่ก็ไม่สะดวกเท่าไหร่นะครับผม พื้นที่ก็จะชันนิดนึงนะครับ ต้องให้ตัวเล็กอาบก่อนนะครับ คนตักน้ำคนเดียวนะครับ ล้างช้างสองเชือกเลยนะครับ ต้องแข็งแรงจริงๆ นะครับ ถึงจะไหวนะครับ ให้บัวตองอาบก่อนนะครับ บัวตองมาถึงก่อน ส่วนเจ๊ของเราก็กินหญ้ารอไปนะครับ นะครับ ขัดผิวนะครับผมตรงไหนที่ สกปรกนะครับ ผมขัดขี้ไคลออกนะครับ จะได้สะอาดสะอ้านนะครับ ผิวก็จะได้ดำๆสวยๆนะครับ
ดีๆเห็นหน้าเห็นในก็บ่ถือความถือ เรียนดีๆ เรียนดีๆพี่ เอานี่ เอา เรียน เอา
เย็นสบายเลยนะครับ ผมเย็นสบายเลย
เรียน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 เฮานี่ เฮานี่เฮาเฮา เฮา ถอยเฮา เรียนเอาเรียนหัวเรียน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 เฮานี่เฮาเฮา เฮาเฮาเฮา เฮา ลุก เรียน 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 เรียนเฮานี่ เฮา เฮา เรียนเอาเรียนหัวเรียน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 เฮานี่เฮาเฮา เฮาเฮาเฮา เฮา ลุก เรียน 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 เรียนเฮานี่ เฮา เฮา
ครับได้เวลานะครับ ผมได้เวลา ขึ้นรถแล้วนะครับ อาบน้ำเสร็จ ก็ได้เวลาเตรียมตัวเข้าบ้านแล้วนะครับ ก็คำหมื่นเลยนะครับ ผมเชือกแรกขึ้นก่อนเลยนะครับ คำหมื่นไปก่อนเลยนะครับ ตามด้วยบัวตองนะครับผม ก็ได้เวลาเข้าหมู่บ้านทำงานนะครับผม ในช่วงเย็นนะครับผม ช่วงบ่ายนะครับผม เรียบร้อยนะครับผม ก็ขยับให้กันอย่างดีเลยนะครับผม เวลาน้องขึ้นไป คำหมื่นก็จะขยับนะครับ เข้าไปก็พอดีนะครับผม ไปพอดีเลยนะครับ ทั้งสองเชือกนะครับ ได้เวลาทำงานของเรานะครับผม ก็ขอบคุณทุกท่านทุกคนนะครับผมที่ติดตามแล้วก็รับชมคลิปมาโดยตลอดนะครับผม ไว้เจอกันใหม่นะครับผมคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ทีมงานคำหมื่นก็ต้องขออนุญาตนะครับ เข้าทำงานก่อนนะครับ สวัสดีทุกท่านทุกคนนะครับผม สวัสดีครับ